สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เช้าวันนี้เรานั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ยังไม่ทานข้าวเช้าจ้า ยังไม่ทานข้าวเช้านะคะ นั่งเล่นกันชมดอกไม้สวยๆค่ะ ต้นบอนชมต้นบอนสวยๆกับแม่บัวจ้า ต้นบอนสวยๆกับแม่บัวค่ะ นี่นะคะ จ้า ตื่นเช้ามา ก็เล่นกันอยู่หน้าบ้าน ยังไม่ทานข้าว ค่ะ นี่นะคะ น้องน้ำเพชร มาเล่นเป็นเพื่อนแม่ ก็เล่นกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นะ บรรยากาศยามเช้า ชมต้นบอนกับแม่บัวค่ะ ต้นบอนกับแม่บัวนะคะ ก่อนจะทานอาหารเช้า อันนี้ น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียว น้องเหมียวคนนี้ตัวนี้ชื่อบุญรอดค่ะ น้องเหมียวตัวนี้ชื่อบุญรอด ค่ะ ก็อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง ต้นบอนของแม่บัว ที่แม่บัวแยกกระถางกำลังจะเริ่มงามแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็ใหญ่มาก แม่บัวก็มาแยกแบ่งค่ะ แบ่งให้ได้หลายกระถางนั่นค่ะกำลังเริ่ม ค่ะ นี่พระนครค่ะ พระนครของแม่บัว แบ่งแยกออกมาทำเป็นหลายต้นได้20-30นี่ค่ะ 20-30ต้นกำลังเริ่มจะงามแล้วค่ะ เริ่มจะงามแล้วจ้า กำลังติดค่ะ